สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะครับวันนี้ผมจะมา ซ่อมนะครับ อพอดีหลอดอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมันพังนะฮะไปเก็บมาที่หลังบ้านเช่านะครับผมนะ แล้วจะมาเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ที แปด เก้าวัตต์นะครับนะครับ เปลี่ยนจากพอดีแผ่นวงจรตัวเนี้ย ขั้วมันเนี่ยมันพังนะมันช็อตโดนช็อตนะครับผมนะ มันช็อตนะฮะเลยมันจะมาเปลี่ยนนะครับผมนะ ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะนี่ครับ นี่ครับผมขันออกเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกเลยครับเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เอา ไขไขควงแคะตัวนี้ออกครับแกะตัวนี้ออก ดึงเลยครับ ดึงออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ใช้คีมตัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตัดตัวนี้ออกนะครับเอานี่ทิ้ง อันนี้ไม่เอานะครับเนี่ยตัวนี้ คุณจะเก็บไว้ ก็ได้ครับไว้ขาย เหลือแต่ตัวนี้นะครับไว้นะขั้วมัน ด้านนี้ก็เหมือนกันครับด้านนี้ก็ดึงออกมาเลยเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ครับ ด้านนี้นะด้านนี้เราก็ถอดมาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ดึง นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดเหมือนเดิมครับ นี่ อยู่ยากอันนี้ก็ตัดครับ นี่ก็เก็บไม่ขายครับ อันนี้ไว้ใช้นะฮะนี่ครับผม ตัวนี้ไว้ใช้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาต่อ มาดูดูขั้นตอนการต่อเลยครับ อันนี้เอา เอาเส้นสีแดงกับสีดำนะครับ สีดำนี่ตัดออกเลยครึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเรามาต่อตัวนี้เลยฮะนี่ครับ ถ้าเราไม่ต่อเนี่ยปุ๊บ สายมันจะไม่ถึงนะฮะ รางตัวนี้นะเราต้องต่อตัวนี้นะ แล้วเอาด้านนี้ไว้ ด้านต่อขั้วนะ ตอนนี้ก่อนจะใส่ก่อนนะเอาท่อย่นใส่ ท่อย่นใส่เสร็จเราก็พัน ไม่ใช่อะไร นี่ครับ ย่นใส่เรียบร้อยเนาะเราก็พันนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ แค่ท่อย่นแบบนี้นะ ทนไฟหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ให้ท่อย่นแบบนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเวลาเราดึงปุ๊บมันจะไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็เอา อันนี้มาต่อครับ บอกครับผม อันนี้ ด้านไหนก็ได้ด้านหนึ่งครับ เราใช้ท่อย่นเหมือนเดิม ด้านนี้ดึงออกก็ได้ครับ ท่อย่นครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ก็ดึงออกอันหนึ่งครับเหลือไว้ด้านเดียวเหมือนกัน เราเอาเส้นสีดำที่เราตัดครึ่งมาต่อ ท่อย่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอา เอาที่ด้านยาวนี่ครับ ที่ผมต่อไว้ด้านยาวเนาะ ว่าด้านนี้นะฮะ เอามาใส่ตรงนี้ครับใส่ที่ราง ใส่แค่เส้นเดียวนะฮะ ครับผม เสร็จแล้วครับที่เหลืออยู่ตรงนี้เราก็เอามา นี่ครับเอามาใส่ขั้วนี่ใส่ขั้วเลย กดเข้าไปแล้วก๊อกนะแล้วก็ดันตัวนี้เข้าไป ครับ แล้วมันจะมีรูด้านนี้ครับมันจะมีรูไว้ล็อกน็อตเนาะ เสร็จแล้วนะครับด้านนี้ด้านนี้เรียบร้อยนะครับด้านนี้นะครับมันมีเส้นเดียวใช่ไหมครับผม มีเส้นเดียวนะฮะ แล้วไอ้ขั้วด้านนี้ก็มีเส้นเดียวนะครับเราก็มาใส่คู่กัน นี่ครับ หน้าตามันจะออกแบบนี้มันเส้นเนี่ยมันเราก็จำได้แล้วเส้นสีดำกับสีสีแดงเนาะ มันจะได้ไม่งงกันครับ นี่ครับ เสร็จแล้วว่าหน้าตามจะออกเป็นแบบนี้นะฮะสีดำกับสีแดงเนาะ เราจะจำง่ายแล้วก็ยัดตัวนี้ใส่เลยครับ นี่ครับแล้วรูล็อกตัวนี้ไว้ล็อกน็อตเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาล็อกน็อตเลยครับ นี่ล็อกตัวนี้ ล็อกเลย ลงไปครับ เรียบร้อยครับผมนี่ หน้าตาออกเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามา ดูเบเกอร์นะครับนี่เบเกอร์มา เบเกอร์อย่าเพิ่งเสียบนะครับ เราจะมาต่อสวิตช์เนาะ นี่มาต่อสวิตช์นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมจะได้ รู้นะครับ อันนี้เบเกอร์ด้านด้านด้านเบเกอร์นี่สีน้ำตาลนี่เป็นลายนะครับเอาเสียบเข้าล่างข้างล่างสวิตช์เนาะ นี่ครับ แล้วก็ สีดำสีแดงกันแล้วแต่นะฮะ มาพันได้หมดครับผม นี่ครับ มาพันเข้า ด้านสี ฟ้านะครับนี่เส้นหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่งครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อ่าอันนี้เป็นสายอ่อนใช่ไหมมันเสียบเข้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องปาดเดี๋ยวก็เราจะมาต่อ เราก็ใช้ตัวนี้ครับเสียบไปแทนเลยนะครับเนี่ยสีน้ำตาลตัวนี้ เสียบเข้าด้านหัวของสวิตช์นะครับผม แล้วมาพันกับตัวนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไล่สายดูอีกครั้งนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม สองเส้นนี้นะครับนี่ อ่าเป็นลายนะครับนี่เป็นนิวตันนะครับต่อจากหัวสวิตช์นะครับมาเข้าเส้นใดเส้นหนึ่งของหลอดนะ แล้วอีกเส้นหนึ่งของหลอดนะครับมามาต่อเข้า นิวตันเลยครับง่ายดี นี่ครับ หลอด เราจะมาดูครับว่ามันจะ ติดใช้ได้ไหมครับ ดูครับ นี่ครับ เบรกเกอร์ขึ้นครับ นี่ครับผม นี่ครับ เปลี่ยนหลอด อิเล็กทรอนิกส์ที่ที่พังนะฮะแล้วมาเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ที แปด เก้า วัตต์นะฮะนะครับ ต่อแบบช่างแขกนะฮะต่อตรงแบบช่างแขกนี่ต่อให้ดูเนาะ นี่ครับผม ช่างที่ต่อไม่เป็นนะครับหรือ หลอดไฟที่บ้านท่านอิเล็กทรอนิกส์เสียนะก็ไปซื้อหลอดตัวนี้มาแค่เจ็ดสิบบาทเนี่ยประมาณนี้เจ็ดสิบบาทเนาะ เอามา ต่อแบบต่อแบบนี้เลยนะครับผมนะ นะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะ มาสอนวิธีการต่อหลอดอิเล็กทรอนิกส์ที่เสียนะฮะแล้วมาเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ที แปด นะฮะต่อตรงนะครับนะ ที่ท่านผู้ชมบางทีถามว่า ไอ้ตัวเนี้ย ทำไมเอาหลอดธรรมดาไม่ได้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าหลอด แอล อี ดี ที แปด เนี่ยมันมี มันมีขั้ว ขั้ว แผ่นวงจรอยู่ตรงนี้นะสองข้างเลยนะครับนะ ถ้าเป็นหลอดธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ